สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Kuroneko Yuriya คลิปนี้เราจะมาแนะนำจุดตกปลาประจำฤดูหนาวครั้งที่หกชนิดกันครับ โดยจะมีปลาสี่ชนิดที่ปรากฏตัวเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้น เป็น Legendary หนึ่งตัว Green Swordfish คลิปนี้เราจะเรียงลำดับจากปลาที่ตกได้ในสภาพอากาศแจ่มใส ไม่ตามเวลาเช้าบ่ายเย็นค่ำ ตามด้วยปลาที่จะออกมาเฉพาะตอนมีหิมะฝนพายุนะครับ เริ่มที่ตัวแรก SilverArowana คุ้ยขยะก็มีโอกาสเจอนะครับ แต่แหล่งที่อยู่ของมันเป็นหลักจะอยู่ในเหมือง ทั้งดินน้ำลม พออัปเดตออสเมียมไปเลยตกได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ตกได้แล้วอย่าลืมเก็บหนึ่งตัวไปถวายพานให้เทพิลาด้วยนะครับ ตัวที่สองปลานกแก้ว นอกจากฤดูใบไม้ผลิแล้ว อีกสามฤดูก็เจอได้ในทุกสภาพอากาศเวลาเช้าและบ่าย ในสองจุดด้วยกันคือ Lookout กับชายหาด ในคลิปนี้ผมจะตกที่ Lookout นะครับ ช่วง เจ็ดโมงครึ่ง เป็นปลาที่ดิ้นแรงอยู่เหมือนกัน แนะนำว่าใช้เบ็ดออสเมียมครับ การันตีตกได้แน่ แถมเป็นดาวม่วงด้วย ตัวที่สาม boxfish หรือชื่อไทยปลาปักเป้ากล่อง เจอได้ในฤดูใบไม้ผลิและฤดูหนาวของสภาพอากาศช่วงบ่ายเย็นและค่ำ จริงๆผมตกไปได้แล้วตัวหนึ่งอะแต่ลืมอัดคลิปเอาไว้ ก็เลยต้องมาตกโชว์อีกรอบว่าจุดเนี้ยตกได้จริงๆนะ ปักเป้ากล่องเนี่ยเป็นปลาตัวเล็กก็เลยเหวี่ยงเบ็ดแค่ระดับสามก็พอครับ ตกสบายสบาย ได้มาเรียบร้อยดาวทองเหมือนกันด้วย ตัวที่สี่ archerfish เจอได้ในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวทุกสภาพอากาศ ตกได้ทุกวันทุกเวลาเลยว่ากันเลยครับ จุดตกคือแม่น้ำข้างฟาร์มกับแหล่งน้ำในทางเข้าเหมือง ชื่อภาษาไทยของน้องก็คือปลาเสือพ่นน้ำครับ ตัวที่ห้าปลาหัวแกะเอเชีย เจอเฉพาะฤดูหนาวที่ Ocean Forest แต่ว่าตกได้ทุกวันทุกเวลา ดังนั้นก็เป็นปลาที่หาไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ ตกได้แล้วอย่าลืมเก็บหนึ่งตัวไปถวายเทพธิดาด้วยนะครับ ตัวที่หก ชับ ปรากฏตัวฤดูร้อนและฤดูหนาว ในแม่น้ำกลางเมืองกลางป่าแล้วก็ทะเลสาบ แต่คลิปนี้ผมจะตกเฉพาะที่แม่น้ำในป่านะครับ ดาวมั่วอีกแล้ว ฮ่าฮ่า ตัวที่เจ็ด ปลาสายรุ้ง ปรากฏตัวฤดูใบไม้ผลิและฤดูหนาว สภาพอากาศ ทั้งแดดออกหิมะตกลมแรงเจอได้ทั้งวันด้วยละ จึงเป็นปลาอีกตัวที่หาไม่ยากเท่าไหร่ ตกได้แล้วก็เอาไปถวายพานปลาน้ำจืดคู่กับ SilverArowana ได้เลยครับ ตัวที่แปด แซลมอน ปรากฏตัวฤดูใบไม้ผลิและฤดูหนาวที่ปากแม่น้ำกับทะเลสาบ ส่วนใบไม้ร่วงจะไปอยู่กันที่แม่น้ำข้างฟาร์ม แม่น้ำในป่าแล้วก็แม่น้ำกลางเมืองครับ แซลมอนเนี้ยตกแล้วก็เก็บตัวหนึ่งเผื่อให้คุณจิมเขาด้วยนะ มี quest เขาต้องการอยู่ คลิปนี้เราจะตกกันที่ปากแม่น้ำครับ เป็นแซลมอนที่ดิ้นน่าดูเลยล่ะ ตัวที่เก้า sockeye salmon จุดเกิดเหมือนกับแซลมอนเป๊ะเลยครับ ดังนั้นเราจะตกต่อที่ปากแม่น้ำเหมือนเดิม ตัวที่สิบ swordfish เจอฤดูหนาวกับฤดูใบไม้ผลิตกได้ทั้งวันทุกสภาพอากาศครับ เป็นปลาที่ดิ้นแรงมาก ชื่อภาษาไทยของเขาคือปลากระโทงดาบครับ ตัวสุดท้ายของกลุ่มแรกปลาคอด เจอฤดูร้อนใบไม้ร่วงฤดูหนาว มีโอกาสคุยเจอในถังขยะช่วงฤดู หนาวแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วง แต่ถ้าจะตกนั้นก็ไปตกตอนกลางคืนบริเวณปากแม่น้ำครับ เข้าสู่ช่วงปลาที่ปรากฏตัวเฉพาะสภาพอากาศ หิมะตก ฝนตก หรือพายุ ตัวแรกก็เป็น Legendary ประจำฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว ที่จะปรากฏตัวเฉพาะวันที่ แปดถึงยี่สิบเอ็ด ในของฤดูนี้ครับ จุดเกิดอยู่ที่ลุกเอาที่เดียว ช่วงเช้า เย็น แล้วก็ค่ำ แรงดีดมหาศาลมากสมกับเป็นฉลามหัวค้อน Legendary แต่เพราะใช้เบ็ดออสเมียมครับก็เลยตกไหว ไหวอยู่ ตัวแรกก็สามเมตรไปเลย ต่อมาก็ตกตัวที่สองครับช่วงค่ำ จากที่คนๆข้อมูลมาเขาบอกกันว่าปลา Legendary ตกได้ ชนิดหนึ่งสองตัวต่อหนึ่งฤดู และนี่ก็คือฉลามหัวค้อนตัวที่สองประจำฤดูหนาว เกือบสี่เมตร ตัวต่อไปปลาฉนากเขียว Legendary ประจำฤดูหนาวเท่านั้น ตกได้ที่ปากแม่น้ำเวลาบ่าย เย็นแล้วก็ค่ำ กิน กินแรงได้อีก สมกับเป็น Legendary โอ้ เจ็ดร้อยเซน เจ็ดเมตร ยาวมากตัวนี้ ตัวที่สิบสี่ Yellowfin Tuna ปรากฏตัวที่ชายหาดกับท่าเรือ เป็นปลาที่ทำให้คลิปนี้ดีเลย์มา ห้า วัน เพราะผมตกไม่เจอ แล้วไม่ว่างที่จะเล่น Coral Island ด้วย กว่าจะได้ตกก็คือเกมอัพ patch ใหม่แล้ว ทำให้ตอนตกปลาปกติอะ เวลาจะหยุดใช่ไหมครับ กับ patch ใหม่อะเวลาเดิน โอ้โห ตกยากต้อง reset สองวันอะกว่าจะตกเจอตัวเนี้ย ดูตรงขวาบนครับ เวลาเดิน ไม่รู้ว่าการปรับ patch นี้มันจะดีหรือแย่ลงนะ ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนเนาะใช้เวลาตก สามสิบ นาที ตัวต่อไปสเตอร์เจียน นอกจากฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ตกได้หมด ช่วงเย็นและกลางคืน จุดตกคือทะเลสาบกับแม่น้ำข้างฟาร์มถึงไม่ใช่ปลา legendary แต่ก็ดิ้นแบบ super hard very hard ไปเลย แนะนำออสเมียมครับ อัปเดตออสเมียมก็จะตกง่ายขึ้นตัวสุดท้าย อนาไพมา ปรากฏตัวฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว บริเวณแม่น้ำในป่าตกได้ทั้งวันครับ โดยอนาไพมาเนี่ยต้องตกให้ได้อย่างน้อยสามตัว ตัวแรกไปโดเนทให้พิพิธภัณฑ์ ตัวที่สองถวายพานให้เทพธิดา และตัวที่สามก็ให้จิมครับ จิมชอบปลา เลยมี quest เกี่ยวกับปลาเยอะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปตกปลาในฤดูหนาวครั้งที่หกชนิด ตอนแรกคิดว่าจะเสร็จไวกว่านี้นะ แต่เจอปัญหาตก Yellowfin Tuna ไม่ได้สักที แล้วก็ไม่ว่างด้วย กว่าจะได้มาตกอีกทีก็คือเกมอัพ patch ไปแล้ว เป็น patch ที่แก้บั๊กนู่นนี่นั่น แต่ในกลุ่มก็คุยกันว่ามีบั๊กเยอะเพิ่มขึ้นนะนะ แล้วเวลาในการตกปลาก็เดินด้วยจากปกติที่หยุดนิ่งไว้ ก็อาจจะเป็นความตั้งใจของเดฟเขาอะนะ ที่อยากให้เราใช้เวลากับเกมมากขึ้นกว่าเดิม เพิ่มความเรียวสมจริงสมจังในการเล่นเข้าไปอีก หรือเป็นบั๊กที่เดฟเขาไม่ตั้งใจเราก็ไม่ทราบได้ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะมีการแก้บั๊กใน patch ถัดๆไปไหม สำหรับคลิปไกด์ตกปลาฤดูหนาว สิบหก ชนิดนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนหมายนักตกปลากันใต้คลิปนี้ได้เลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ Channel Kuroneko Yuriya ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ